สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ เงินไม่พอใช้ มีเข้ามา มีทางออกจนหมด วิธีแก้ดูง่ายๆ สำหรับทั่วไปแล้ว คนเราจะมีความเชื่อในเรื่องราวต่างๆ ที่ได้ปฏิบัติต่อๆกันมา ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้ก็ล้วนเป็นความเชื่อที่ทำแล้วเกิดความสบายใจ ทำแล้วเกิดผลดีกับการใช้ชีวิตในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน ด้านการงาน ด้านครอบครัว ช่วยในการปกปักรักษา โดยปกติแล้ว คนส่วนใหญ่จะมีการตั้งศาลพระภูมิ เพื่อเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และขอให้ช่วยปกปักรักษาผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านสำหรับวันนี้ทางช่องของเราก็มีวิธีการมาแนะนำสำหรับการทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แต่จะเป็นการไหว้ภายในบ้าน จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูวิธีกันเลย สิ่งที่ต้องจัดเตรียม 1. เทียน 1 คู่และธูป 5 ดอก 2. ดอกดาวเรือง 9 ดอก 3. น้ำเปล่า 5 แก้ว 4. หมากพลู 9 คำ 5. ผลไม้ 9 อย่าง และสำหรับในส่วนของผลไม้นั้น ขอให้มีตัวหลักเป็นกล้วย แก้วมังกร องุ่น และสับปะรด ผลไม้เหล่านี้มีความหมายในตัวเอง จะช่วยในเรื่องของเงินเงินทองทอง ช่วยในเรื่องของทรัพย์สินให้มีความมั่นคงและมีความมั่งคั่ง แก้วมังกรจะช่วยในเรื่องของการจัดการ การบริหาร การทำงานที่ดี การมีพนักงาน การมีลูกน้องที่ดี สำหรับเจ้าของกิจการ ให้นำผลไม้แก้วมังกรมาไหว้ด้วย ในส่วนของกล้วย หมายถึงการกระทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน สามารถทำได้อย่างราบรื่น ไม่มีปัญหา ไม่มีสิ่งใดมาติดขัด และในส่วนของสับปะรดจะช่วยทำให้มีหูมีตา มองอะไรได้กว้างไกล และมองได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับในส่วนของการจัดวาง ให้นำผ้าสีขาวมาปูเอาไว้บริเวณกลางบ้าน บริเวณที่กว้างขวาง โดยให้จัดของที่เราเตรียมเอาไว้ หันหลังกับประตูหน้าบ้าน จากนั้นให้เราจัดวางของไหว้ทั้งหมดที่เราเตรียมเอาไว้ เรียงให้สวยงามเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเริ่มทำการจุดธูปเทียน พร้อมกับทำการกล่าวขอขมา ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเรือนนี้ บ้านเลขที่ ตามด้วยบ้านเลขที่ของเรา วันนี้เป็นวันดี ข้าตามด้วยชื่อนามสกุลของเรา จึงนำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำผิด ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้หรือไม่รู้ก็ดี ข้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านโปรดงดเว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และโปรดช่วยอธิษฐานขอตามปรารถนา สาธุ หลังจากที่ได้กล่าวจบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้รอจนกว่าธูปหมดดอก จากนั้นจึงค่อยทำการขอลาของไหว้ด้วยการจับที่พานแล้วกล่าวว่า ขอเดนขอชานให้ลูกให้หลานได้กิน เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นจึงเก็บของไหว้ไปแจกจ่ายกันทานได้ สำหรับพิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางกลางบ้านในลักษณะนี้ควรทำประมาณ 3-6 เดือนต่อครั้ง เพื่อจะเป็นการขอขมาในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของเราอาจจะปฏิบัติสิ่งใดไม่ถูกตามที่ควร ซึ่งทำแล้วจะช่วยทำให้ตนเองรวมทั้งคนในครอบครัวอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าจะทำกิจการใดก็จะมีความราบรื่น มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน สำหรับในเรื่องนี้ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ postsod.com คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปข้างล่าง และถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ